มีญ่ามาแล้วมันออกมาแล้วหนูก็บอกว่ามีญ่ามาแล้วเลย
น้องคะกางเกงหล่นค่ะกางเกงหล่นค่ะ
เด้งเยอะจุงหลัง
โอ้ยกางเกง
นี่คืออะไรอยู่เหรอคะ เนี่ยแอบ
เนี่ยเขาจะแอบ
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้วสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ป๊อกกี้ The Challenge
พร้อมไหมคะ ครับคุณพร้อมไหมครับ Ready? โอเค
มีใครอยากเล่นเกมกับมามิกับ daddy ยกมือขึ้น มามิก็อยากเล่น
นี่ อันนี้ เอามาถ้าพร้อมแล้วกติกามาเลยครับ
โอเควันนี้เรามาด้วยธีมของเกมพลังจิตนะครับ เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีพลังจิตอยู่ในตัวเอง เดี๋ยวผมจะให้คุณทายว่ามีก้าหรือมีญ่าจะทำอะไรโดยที่ผมจะมีของหนึ่งชิ้นวางไว้กลางบ้านแล้วเดี๋ยวให้น้องสองคนเข้าไปอยู่ในห้อง
แล้วยังไง นี่เป็นลูกเป็ดกับพ่อเป็ดจริงๆ
เดิน
ด้วย
ของสิ่งนี้แหละ
สิ่งนี้นะ
ผมจะวางไว้ให้แล้วคุณพ่อคุณแม่
แล้วมันเล่นใน AirPods ได้ปะ
คุณพ่อคุณแม่ ทายอยู่ด้วยกัน ให้คุณทายว่าไอ้เนี่ยใครจะเป็นคนที่เดินเปิดประตูเข้ามาออกมาแล้วก็
เลือกสมก่อนได้ไหม
ไม่ใช่ลูกคุณสองคนไม่ใช่คนนี้
นับ1 2 3แล้วก็พูดพร้อมกันว่าเลือกใคร1
มี 2 3
มีก้า
โอเค เรามารอดูกันครับคุณผู้ชม
ไม่นี่ไง
เรียบร้อย รับไปก่อนเลยคนละ5 คะแนน ว่าเกมแรกเสมอกัน
เดี๋ยวเกมต่อไปรอแป๊บนึงนะเขาขอพักให้ขนมพี่สมก่อนนะมีก้าถือนะคะ ขอมือให้มีก้าหน่อยอ่ะเบาๆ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 เขาเบาไหม เขาเบาอยู่ไหมคะเบาอยู่ไหม เบาอยู่ มีก้าให้อีกไหมคะ ซี ขอมือเบาๆนะสมคิด เบาไหม เขาเบาอยู่ใช่ไหม เบาอยู่โอเคค่ะมีก้าถือนะแล้วขอมือพี่สม มัมมัม ไม่กล้าไม่มัม เบาๆเบาๆอ่ะสมคิดมีญ่าให้ละอ่ะมีญ่าขอมือ มีญ่าขอมือ ได้อ่ะโอเคหมดแล้วหมดแล้วหนมหมดแล้วหนมหมดแล้ว
โอเค
ผมปวดหัวเหลือเกินผมขอนอนตายที่นี่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าห่วงกัน
ฮะกติกามา
นี่กระดิ่งสองนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะมีของเล่นเป็นกระดุมนี่น้องชื่นชอบมากแบ่งให้คนละหนึ่งเส้น แล้วคุณก็จับกันคู่กันว่าคุณอยากคู่ใคร แล้วให้เวลา1 นาทีใครเยอะกว่า พี่ดี
แย่มาแล้ว
นี่แย่มาแล้ว
นี่โอเคใครคู่ใครคะ
มีญ่าอยากจะคู่มามีหรือคู่ daddy คะ
ก็กัดดิ
คู่ daddy อะคะมีก้าอยากจะคู่มามีหรือคู่
คู่เด็ดดี
daddy
กัดดิค่ะ
อ่ะคู่ daddy ค่ะ มีก้าใส่
1 นาทีพร้อม1 2 ไป
อ่ะหยิบอีกมีก้าหยิบอีก
ใส่เลยใส่เลยเมีย
นี่ 1 นาที
ใส่เลยเมีย
พี่ก้าเอาอะไรอ่ะโอ้โห
มีก้าครับ
ใส่ได้ไหมคะนี่ไงใส่ไหมคะ
มีก้าอย่านอกสิ
อันนี้ใส่ให้ดี
30 วินาทีผ่านไป
อันนี้ใส่เมีย
อ่ะใส่มีญ่าใส่ให้หน่อยค่ะ
โอเคโอเค
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ5 4
คุณไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ
3 2 1 0ครับหมดเวลา
สูสีเหมือนกันนะ
ลองนับดูไหมฮะ
คุณโกงปะเนี่ย
ลองนับกันไหมฮะเดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้นี้เขามีหน้ามาถามว่าโกงปะเนี่ยโอ้
นับ
เอ๊ะเมื่อกี้นี้อันบนไม่ใช่สีเขียวนะครับ
0ครับหมดเวลา
มัดปมเลย
มัดปมไว้ก่อนไม่ต้องเอาหัวนะ
มัดปมเลยอ่ะ
1 2 3 4
15
15
โกงเมื่อกี้
ไม่ได้โกง
ที่รักที่รักที่รัก
ของคุณป๊อกเท่าไหร่นะฮะ
14
14โอ้โห
แต่เขาแอบใส่เข้าไปอีกอันนึงเมื่อกี้ที่มันหมดเวลาไปแล้ว
จริงเหรอ
กี้ไม่ได้แอบใส่มีญ่าแอบใส่ให้กี้ กี้ไม่ได้แอบใส่มีญ่าแอบใส่ให้กี้
แต่นี่ฮะสองคนช่วยกันอ่านกติกาที่แท้จริงหน่อยฮะ ใครมี
สีดำมากกว่าแพ้
สีดำมากกว่าแพ้ โอ้ my god
ผมไม่มีเลยสีดำ
มืดหม่นหมองมัว
สีดำเต็มเลยอ่ะ
เกมนี้คุณป๊อปก็ชนะไป11คะแนนเกมนี้มี6คะแนน
มาเลย
โอเคเกมที่3ครับเกมพลังจิตเหมือนเดิม
ครับ
พลังจิตเหมือนเดิมมา
ทายว่าใครจะเป็นคนเปิดก่อนเดี๋ยวคุณอุ้มไว้แล้วผมจะถือไว้อย่างนี้ใกล้ๆพวกคุณ แล้วให้น้องเปิดฝาแง้มไว้
มีญ่าคะจะอยู่กับ daddy หรือมามีคะ
มามิ
โอเคค่ะมาอยู่กับมามีค่ะ
มันไม่ได้คู่
มีกล้าเปิดมีกล้าเปิดไหมครับ โอเค
แล้วมีญ่าคิดว่ามีญ่าเปิดได้ไหมคะ
มาได้
เปิดได้
เปิดได้
ไปฉุบกัน
ฟังชุดว่าเลือกใครใช่ไหม
ไปฉุบอะไรเขาเลือกฉันแล้ว
ยัง
มีญ่าจะอยู่กับ daddy หรือมามีคะ
มาดิ
อ้าว ได้ มีก้าอยู่กับมามีนะ
ไม่ดีไร
อ้าว แล้วจะอยู่กับใครคะ มีก้าจะอยู่คนเดียวเหรอโตแล้วเหรอ ไม่ไปเขาบอกไม่ไป ไม่มีคนไหนให้ฉันอุ้มเลยอ่ะ
มีใคร กล้าเปิด
เสียใจ อ่ะงั้นวางไว้ใครจะมาเปิดดูซิ
มาแต่ดีกับตอนนี้รอกันละโอเค
นั่ง ข้างๆไว้นั่งข้างไว้
เอ้ยไม่ต้องใกล้ผมมาก
เมื่อกี้เลือกแล้วฮะ
อ้าวเนี่ยไม่ได้อยู่กับดีแล้วเหรอ
อาจจะอยู่กับมามี่หรือ daddy คะ
มี
มามี่จะอยู่กับ daddy หรือมามี่คะ
อียา
โอเค
อาจจะอยู่กับมิย่า one two three two three two three
ไปยิงชิบ
กบอ้าวปิดเลย
แค่นี้เหรอ
ไอ้นี่แหละเมื่อกี้ใครเปิด
มิย่าเปิด
มีญ่าอยู่ทีมใคร
อยู่ทีม daddy หรือมามี่คะ
Daddy มามี
อ๋ออยู่ทีมทั้งคู่เลยเหรอคะมีญ่าจะให้ใครชนะคะ
มีญ่าอยู่
มามี
ให้มามีชนะเหรอ
อ๋อให้มามี่ชนะ
งั้นเท่ากับว่ามามีก็ชนะไปเลยเพราะเกมนี้11คะแนนก็เป็น16คะแนน16ต่อ11คะแนน
เหรอ เป็นมามี่ได้16คะแนนเด็กๆดีใจไหมคะ
เย้
เย้
นี่ ผมจะไม่เล่นแล้วนะเกมรายการเนี้ย
อะไร ทำไมอ่ะ
มันไม่เคยจริงเลยอ่ะ
ไม่จริงอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแตกลูกเดี๋ยวแตก
พี่สม
ใจอันเดียวกันลูก
อ่ะพูดสิ
ฮัลโหล
อันนี้อันที่หนึ่งนะ ขอเช็คก่อนอันที่สองอันไหนดีก่อนอ่ะอันนี้อันที่สอง
เอ้ย ยาก
พี่ทานว่าไหนดีกว่ากัน
ทานโทษนะ พูดนะ
นะโปรโมทผลงานนะนับ1 2 3แล้วคุณก็โปรโมทผลงานอ่ะเริ่มค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ Pok Mindset ครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าอยู่บ้านช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะช่วงนี้สำหรับเดือนนี้เนี่ยตอนแรกที่แน่นๆเลยนะครับผมตอนนี้
จะหมดหลอดแล้วเร็ว
งานแทบจะหายหมดเลยก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับประหลาดอย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ YouTube Mindset Mob ครับ
โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ
Oh my god
มันตลกตรงที่บอกว่าสวัสดีครับ Pok Mindset ครับนี่
ดูขี้หัก
สำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมเจอกันนะครับเทปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด
กด subscribe
see first ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ถูกต้องจ้า
เจอกันใหม่สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย